สวัสดีจุงกะจุงเรียบโซ สบายดี เอฟ ซี ช่องบ้านนอกเสาะกราว by Siraphob ครับวันนี้ก็จะทดลองนะพอดีซื้อยาถ่ายพยาธินะครับบัวควายมา เป็นยาถ่ายพยาธินะครับแบบชนิดผงนะครับซึ่ง ปกติก็ต้องละลายน้ำกรอกหรือว่าผสมกับอาหารนะครับ แต่วันนี้ว่าพอดีที่บ้านมีกล้วยสุกอยู่นะครับก็เลยว่าจะมาลอง คว้านเนื้อกล้วยนะครับคว้านกล้วย ให้เป็นรูนะครับเอาเนื้อกล้วยออกแล้วก็ จะเทยาผงนี้นะครับใส่เข้าไปแทน นะครับแล้วก็ค่อยเอาเนื้อปิดสักหน่อยหนึ่งนะครับเอาไปให้มันกินนะครับให้วัวกินดูที่ว่าวัวจะกินไหมครับ อันนี้ก็ทดลองดูนะครับว่า วิธี ให้วัวกินยาถ่ายพยาธินี้ มันจะ work ไหมวิธีนี้นะครับเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับตอนให้ไอ้วัวกินอีกทีหนึ่งว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ครับซึ่งกล้วยสุกนะครับที่เราเอามานี่นะครับเราก็จะเอาช้อนนะครับปลายช้อนนะครับคว้าน เอาเนื้อออกนะครับ พอดีอยู่คนเดียวก็ไม่มีคนถ่ายให้ คว้านเนื้อออกมาอย่างนี้นะ โอเค แล้วเราก็จะเอายาครับเทลง นะครับเทผงยาเข้าไปแทนเนื้อกล้วยนะครับ ซึ่งยาซองหนึ่งก็จะใช้กล้วยประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับอยู่ที่ว่าขนาดของกล้วยจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรา จะเทยาใส่แต่ว่าจะลองเอาไปให้วัวกินดูว่ามันจะกินหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ได้กล้วยยัดยาข้างในมาแล้วนะครับ ซึ่งตามคำแนะนำของยานะครับก็ว่าวัวควายน้ำหนักสองร้อยกิโลจะใช้ประมาณสามซองนะครับ อันนี้เราก็ลองใช้ดูประมาณสองซองนะครับ เราจะให้กินแค่ตัวเดียวนะครับนี่เราจะให้แม่นี้กิน นะครับ โอ้กินนะครับกินไปแล้ว โอเคนะครับนี่อันนี้ก็วัวกินแล้ว อ่าตัวนี้ให้กินไปวันก่อนแล้ว นี่นะครับใครที่ จะถ่ายพยาธิวัวนะครับวิธีนี้โอเคเลยนะครับนี่ วัวชอบเลยนะครับนี่ยัดยาเข้าไปอย่างนี้ จากเมื่อก่อนพวกวัวเป็นไข้อะไรนะครับจะให้กินพาราก็จะเอามามายัดไว้ในกล้วยเหมือนกันนะครับ พวกยาเม็ดนะครับเราก็ยัดไว้เลย อันนี้ก็เป็นยาแบบผงนะครับยาถ่ายพยาธินี่ครับกลืนกินอย่างดีเลยนะครับ ไม่มีหกเลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เป็นอีกเคล็ดลับหน่อยๆนะครับซึ่งบาง หลายๆท่านก็อาจจะใช้วิธีนี้ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็บอก เอฟ ซี นะครับที่ยัง ไม่รู้วิธีการนะครับนี่ ก็เอาวิธีการป้อนยาวัวนะครับเป็นยาถ่ายพยาธิชนิดผงนะครับ โดยการคว้านเนื้อกล้วยสุกนะครับคว้านแล้วก็เอายาใส่เข้าไปแทนนะครับ แล้วก็เอาเนื้อกล้วยนะครับปิดทับอีกทีหนึ่งแล้วเอามาป้อนให้วัวกินอย่างนี้นะครับนี่ กินไม่มีหกเลยนะครับเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ลองดูนะครับยาถ่ายพยาธิวัวมีทั้งแบบฉีด ก็มีนะครับแบบลาดหลังก็มี อ่าแล้วก็มีแบบผงนี่ก็มีนะครับ อ่าซึ่งผมก็ใช้มาหมดทุกอย่างแล้วนะครับทั้งแบบฉีดแบบลาดหลัง แล้วก็แบบผงนี้นะครับ นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับวิธีการ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการดูแลวัวของเรานะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ